สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญฟรีนะครับ ก็สมัครมาครั้งแรกนะครับ เราจะได้รับฟรีอยู่ที่ห้าดอลลาร์นะครับ ก็วิธีการสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็รีแคปชั่นด้วยนะครับ โอเค พอเพื่อนเสร็จปุ๊บก็ให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูหน้าเว็บ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ยอดคงค้างรายวันนะครับ ค่าธรรมเนียมก็เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรับประกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นทำให้เป็นเรื่องง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความสะดวกนะครับ ความสะดวกและสถิติโดยละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ที่อยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้เขาก็มีเว็บให้โหลดด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ของหมวดแต่ละอันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆติดขัดตรงไหน เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวสารของเว็บนะครับ เขาก็คอยอัปเดตอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ โอเค เรามาดูทั้งสถิติตรงนี้นะครับ สถิติตรงนี้จำนวนผู้ใช้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อยสิบเก้า คนนะครับ ยอดลงทุนแล้วตรงนี้ที่จ่ายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ เว็บนี้ก็เปิดออนไลน์มาได้ สี่ วันนะครับ เว็บนี้ก็เพิ่งเปิดมาเลยนะครับ โอเค ก็วิธีการลงทะเบียนก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็รีแคปชั่นตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็ reCAPTCHA ปุ๊บ แล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ พอเข้าสู่ระบบมาก็จะอยู่หน้านี้นะครับ สมัครมาครั้งแรกนะครับ จะได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ GH ทับ S ต่อวินาทีนะครับ โอเค หน้าเว็บก็สำหรับสายฟรีก็จะมีให้ขุดเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับ เป็น Bitcoin Bitcoin Cash นะครับ แล้วก็ Dash แล้วก็ตอนนะครับ ก็สายฟรีจะมีให้ขุดอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ เหรียญนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเลือกขุดเป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเลื่อนตรงนี้ให้เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ อย่างเพื่อนๆจะขุดอันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องปิดอันนี้ก่อนเพื่อมาขุดเหรียญแดชนะครับ ประมาณนี้ ก็ถอนเข้ากระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดว่าให้เราถอนเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ สองอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้กับอันนี้จะเป็นของสายลงทุนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการตลาดนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็สมัครนี่นะครับ ก็ของอันนี้ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ GH นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนอันข้างล่างก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็สายลงทุนเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ เราก็มาดูตรงที่คำว่าเครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องคิดเลขตรงนี้ก็ไว้ให้เราคำนวณกำไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้ไว้ให้เราคำนวณกำไรนะครับ ว่าลงทุนไปเท่านี้เราจะได้กำไรคืนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นสำหรับพันธมิตรนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค สถิติก็คืออันเมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กมาตรงที่แถะขีดสามขีดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ติ๊กมาตรงนี้ โอเค พอเสร็จแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นคุณสมบัตินะครับ คำถามพบบ่อยข่าว แล้วก็สนับสนุนนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าบัญชีของฉันนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็จะมีการขุดสมดุลซื้อกำลังนะครับ ซื้อกำลังขุดแล้วก็พันธมิตร ประวัติแล้วก็การตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูการขุดก็คือหน้านี้นะครับ นี่นะครับ หน้านี้ ส่วนสมดุลก็คือการถอนนะครับ ก็วิธีการถอนก็ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าสมดุลนะครับ พอเพื่อนๆมาที่สมดุลก็มีให้ถอนเป็นแบบ Faucet Money นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็เราเก็บเป็นเหรียญที่เขามีแจกฟรีอยู่นะครับ ที่เราขุดฟรีได้ก็จะเป็น Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin Dash แล้วก็ตอนนะครับ ที่เราจะถอนได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นต่ำของแต่ละเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นการลงทุน อันนี้จะเป็นการถอนนะครับ Bitcoin ถอนขั้นต่ำ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่ลิงก์กระเป๋ามั่วๆไปนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนปุ๊บแล้วกดถอน โอเค Bitcoin ถอนอยู่ที่ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง บี ที ซี นะครับ โอเค เรามาดูฝั่งของเหรียญ Bitcoin Cash กันบ้างนะครับ อ่า Bitcoin Cash ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นเหรียญ Dash นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ Dash Dash ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ อยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ เหรียญ Dash นะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อน เหรียญตอนนะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ก็ขั้นต่ำของแต่ละเหรียญนะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นซื้อกำลังขุดนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขุดเหรียญแดชไว้นะครับ ก็ถ้าผมมีอยู่ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า เราจะผมก็ถ้าผมเอากำลังขุดที่ผม อันนี้เมื่อกี้นะครับ ก็ที่ผมขุดได้นะครับ ผมจะเอามาแลกผมจะได้อยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ จี เอช ทับ เอส นะครับ โอเค ก็บวกกับอันเดิมก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสี่สี่ นะครับ ก็บวกมาอีก ห้า นะครับ โอเค เว็บนี้ก็สามารถเพิ่มกำลังขุดได้ฟรีนะครับ เว็บนี้ โอเค ก็เราสามารถขุดแล้วเอามาแลกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวสายฟรีมาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าสายฟรีจะถอนได้ไหมนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าการฝากนะครับ แล้วก็การถอนแล้วก็คำสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ โอเค มีประมาณนี้ผมก็ยังไม่ถึงยอดขั้นต่ำนะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นตั้งค่าบัญชีนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมาตั้งค่าเพื่อนๆก็กดบันทึกกันด้วยนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สมัครมาครั้งแรกได้กำลังขุดฟรีอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ จี เอช ทับ เอส นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมาอัปเดตเว็บขุดเว็บเคมเว็บบอทอะไรอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ